ต้องขอสวัสดีทักทายนะครับต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Elephant Studio นะครับตรงนี้โดยผมโดนัทนะครับวันนี้ก็มาติดตามในเรื่องราวของข่าวสารวงการภาพยนตร์ครับก็อาจจะมาจัดรายการแบบที่ไม่เห็นหน้านะครับมาในแบบแนว talk นะครับซึ่งก็อยู่ในส่วนของ News Movie Talk แล้วกันนะครับเรื่องราวของการจัดรายการแล้วก็พูดคุยเกี่ยวกับข่าวสารวงการภาพยนตร์แล้วกันนะครับวันนี้นะครับก็ดูข้อมูลมาจากเว็บไซต์ beartai นะครับบทความโดยคุณ Preedee Rirkvaleekul นะครับซึ่งพาดหัวเรื่องไว้ว่าเจสัน โมโมอานะครับเจรจารับบทตัวร้ายใน Fast and Furious 10 นะครับ Hollywood Reporter นะครับก็ได้รายงานว่าเจสัน โมโมอานะครับกำลังจะเข้าเจรจาขั้นสุดท้ายเพื่อร่วมแสดงนะครับใน Fast and Furious 10 โดยแหล่งข่าวอ้างว่าพล็อตเรื่องเนี่ยได้เขียนเสร็จแล้วนะครับและโมโมอาก็ได้ถูกเล็งให้รับบทร้ายในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ Fast and Furious 10 นะครับเป็นภาคที่ 2 ในไตรภาคสุดท้ายของแฟรนไชส์ Fast and Furious นะครับที่ดำเนินมายาวนานตั้งแต่ปี 2001 ครับโดย Fast and Furious 11 นะครับจะมีบทสรุปอย่างสมบูรณ์ของแฟรนไชส์นี้นะครับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับจะยังคงได้จัสติน ลินนะครับที่กำกับภาพยนตร์ในแฟรนไชส์นี้มาแล้วหลายภาคด้วยกันครับได้แก่ The Fast and Furious Tokyo Drift นะครับในปี 2006 Fast and Furious 2009 Fast Five ในปี 2011 Fast Furious 6 นะครับในปี 2013 และก็ใน F9 The Fast Saga ในปี 2021 ครับเดิมที Fast and Furious 10 นะครับมีกำหนดเริ่มสร้างในปี 2020 ครับแล้วก็ได้ถูกเลื่อนกำหนดการถ่ายทำออกไปครับเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ครับโดยจะเริ่มถ่ายทำในฤดูใบไม้ผลิปี 2022 นี้นะครับและมีกำหนดการฉายในเดือนพฤษภาคมปี 2023 นะครับก็หยิบยกมาให้ติดตามนิดหนึ่งแล้วกันยังไงจะมีการทำคลิปทยอยลงช่องให้ได้ติดตามกันต่อเนื่องแล้วกันนะครับเพราะว่าก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปลงช่องสักเท่าไหร่นะครับมีแต่ไปติดงานนอกค่อนข้างที่จะเยอะต่อเนื่องมาเป็นเวลา 2-3 ปีนี้นะครับต่อไปนี้ก็คงจะมีการเติมเต็มนะครับเรื่องราวต่างๆลงช่องเพิ่มเติมแล้วกันนะครับก็ยังไงเดี๋ยวเจอกันในโอกาสอันดีครับผ่านทางช่อง Elephant Studio ตรงนี้โดยผมโดนัทละกันครับโดยเกี่ยวกับเรื่องราวของข่าวสารวงการภาพยนตร์นี้ก็จะมาเติมเต็มกันหน่อยแล้วกันนะครับโชคดีมีความสุขนะครับประสบพบเจอกับสิ่งดีๆอย่างสม่ำเสมอวันนี้สวัสดีแล้วกันครับบ๊ายบายครับ